พี่น้องจ๋าทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official นะครับมื้อนี้กำลังบอกโทรศัพท์กับชายอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีบ้าวติ๊กน้ำนะครับนั่งรถไปนำกันมื้อนี้กำลังสิไปทำการแสดงอยู่อ่าบางพลีเนาะเคหะบางพลี
ติ๊กเสดิร์ดครับ ตลาดรวยทรัพย์
ตลาดรวยทรัพย์เคหะบางพลีนะครับ
เจ้าคุยกับไผ
หืม
คุยกับไผนี่
กำลังบอกกับเฒ่าแม่อยู่
ว่าบอกเองเราเราสมัครเฟซบุ๊กว่าเจ้
<laughs> ว่าจั่งใดก็แม่สมัคร Facebook ว่าติผู้ใดเป็นผู้สมัครให้ก็ที่แรกหั่นน่ะ
จักวันวันหลานหลานละบ่ไผ
หลานสะใภ้สมัคร Facebook ให้พี่น้อง แล้วบัดนี้เล่นบ่เป็นจักผู้ใดมากดไลค์ให้กูพะนะ <laughs>
กดโปมือมันก็เลย
เขาบอกว่าให้กดอันเขาบอกว่าให้กดไอ้
นิ้วโป้
นิ้วโป้
เราก็ไปกดนิ้วโป้อีหลี
เราไปกดนิ้วโป้อีหลีบัดมันก็มาเขินบัดนี้
อืม
อืม
ที่แรกว่ากูไม่ได้เล่นนักเที่ยวดิติ
กูบ่ได้เล่นจักเที่ยผู้ใดมาเฮ็ดให้กูบ่ว่าซั่นว่า
เออ
โอ้ยอย่าไปหาเล่นเด้อเซาเด้อบัดนี้อันมันบ่ต้องเล่นแล้วเพราะว่าถ้าเราเล่นบ่เป็นน่ะบางเทื่อโปรไฟล์เราถิ่มอยู่ซื่อเขาสิเอาไปเฮ็ดแนวบ่ดีหั้นนะผู้
นี่
อืม
ผู้เฒ่าๆที่เขาเอาไปนี่ล่ะ
โอ้ยเขาก็เอาไปเบิดแล้ว
เขาไปออมแล้ว
โอ้ย
อืม
เอาเอาลบทิ่มให้แม่แน่ขนาดลบให้แม่แน่
เอา บ่ต้อง
ลบจั่งใดก็ต้องให้ผู้เฮ็ดน่ะเป็นผู้ลบอะเขารู้จักอีเมลน่ะ
ไปแจ้งแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อน
นี่ สิไปหาไอ้น้องนิ่งเราหาไอ้นิ่งก็แล้วเฮ็ดให้ย่า
ไปแจ้ง
อย่างน้อยวิ
หลานไม่เราเฮ็ดให้
มันจะมีวิชาชีพเด้อย่างน้อยน่ะ
อืมสิไปสิบ่ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านดอกให้เขาผู้เฮ็ดนั่นน่ะลบให้น่ะบอกว่ามันบ่เกิดประโยชน์
อืมแม่สิไปหา
คันอยากเห็นลูกก็เบิ่งใน YouTube หั้นน่ะเบิ่งใน YouTube เขาเฮ็ดให้เป็นอยู่
อืม
YouTube นั่นน่ะ
ส่องนันทวันน่ะตั้งแต่
อืม
ก็จะจักแล้วเขาเอากับไผฟังตั้งแต่แม่ก็กดแม่มล้นแล้ว
อืม
กดกดปุ่มมือ
อยากให้ลูกให้หลานได้เนาะเห็นไอ้โจแม่ก็กดเห็นไผแม่ก็กดไปล้นแล้ว
อืม เห็นไอ้โจแม่ก็กด
อืม เออเห็นไอ้โจ
เออ
โอ้
กดรายงานหมดกดไลค์
เราก็ มีดีเฟซบุ๊กก็มีดีอย่างหนึ่งแหละเราสิบ่เหงา
อืมก็สิ
ถ้าจะไปอยากเห็นลูกเห็นหลานผู้ใดก็กดหาเบิ่งซื่อมันก็มีแนวดีอยู่เด้
อืม
แม่ก็กดน่ะ
ก็สิแม่น
อืม
กด
อืม
มันก็มีแนวดีอยู่ Facebook ก็ได้
ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ
แต่ว่าย้านอย่างเดียวย้านพวกมิจฉาชีพนะย้านเราบ่ทันเขานะ
เออมีหยังก็ให้เราโทรมาก่อนจั่งค่อยไปนั่นบอกมีหยังให้โทรมา
อืม บ่โทรเดะผู้เฒ่ากันว่า
อืม
อันที่อันนั้นอันนี้ก็สิกดไปเลยเดะ
อืม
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 แฮ่งไอ้พวกตำรวจพวกทหารโทรไปอย่าไปหลงเชื่อเขาเด้อล่ะ
ก็ตัวต้น
เออบ่ทันเสียจักแกดอกลูกหล่ะอันหมู่อันคอเซ็นเตอร์เซ็นต่อยแม่ก็
ตั้ง
อา
เห็นมันโทรมาหลายเที่ยอยู่แม่บ่เสียมันดอกแม่บ่มีเงินให้มัน
เออ อืม
เขาบ่ได้เอาเงินนำเจ้า
เจ้าของเจ็ดสิบกว่าไปแฮ่งแล้วอย่าไปหาเชื่อเด้อห่าเที่ยผู้บ่าวส่งโปรไฟล์หล่อๆมาจีบ
เขาสิเอา
โอ้ย
โปรไฟล์
อยากให้มันโทรมาอยู่ล่ะผู้เบารอๆนั่นน่ะ
เออ
กดรับมันอยู่นั่นล่ะ
กดรับกดรับก็เป็นพร้อมนี่เด้อนี่
อืม เออ
กดคือว่าเล่นบ่เป็นว่ากดยืนยันเพื่อนเป็นพร้อมบ่แม่จังได๋
อืมกดบ่เป็นคันว่ายืนยันเพื่อนน่ะกดบ่เป็นแต่ว่า
กดปุ่ม
สิไปกดรับเขาหั้นนะ
เออ
เออ
ตั้งแต่ส่ง LINE ส่งรูปใน LINE ไปให้เบิ่งแล้วก็กดเบิ่งบ่เป็นอยู่
แกงมาบอกก่อนเอานะแกง
อืม
อืม
กูเสียดายมันแกดิ
<laughs>
แม่ก็บอก โอ้ยแม่ขอโทษแม่บ่ฮู้จักเนาะลูกหลานแม่
อืม
ให้ขอโทษ
ก็อยากให้ลูกให้หลานได้
ขอโทษลูกพร้อม
นะ
เออขอโทษลูกผม
เออ
ก็นั่นล่ะก็บอกไว้ก่อนอย่าอย่าอย่าฟ้าวไปหลงเชื่อผู้ใดง่ายๆเจ้าเจ้าได้กดถ่ายเบิ่นวิดีโอถ่ายอยู่เนาะ
เนี่ยก็โปรไฟล์ ทักแม่
กดทายตัวนี้เด้
อ๋อถ่ายอยู่เออ
โอนเงินให้แม่แหน่ไอ้สิใช้คำเว้านั่นนะ
อืม
เห็นบ่มันทักไปหาไอ้พงษ์สิ
เพราะว่าบางเทื่อมันมันสิปลอมปลอมโปรไฟล์ของคนในครอบครัวไปตั๋วจั่งซี้นะหาว่าเป็นลูกเป็นหยังน่ะ
โอนเงินให้แม่แหน่
เออ
เออให้หลอกให้พ่อให้พ่อให้แม่โอนเงินให้จั่งซี้น่ะ
เออ
แต่ว่าสำบายใจอย่างหนึ่งอยู่ดอกหมู่เจ้าโอนเงินโทรศัพท์บ่เป็น
อืมแม่
<laughs> โอน
โอ้ยเพิ่นก็สิถือเงินไปร้านค้าคือเก่านั่นตั่ว
เออ หรอ
โอนเงินให้กูแหน่เพิ่นว่า
บ่
เอาตัวบ่ะ
บ่ค่อยนั่นดอก
หน่วยใหญ่แซ่บก็หน่วยน้อย
อืม แต่ว่าเลาบ่ค่อยเชื่อแนวหมู่นี้ดอกยายน่ะ
บ่แก่แซ่บบ่
อืม
แต่ถ้าถ้าโอนเงินไป ไปกดโอนทางตู้ เอ ที เอ็ม เลาก็กดบ่เป็น
ครับ
กด กดออกมาใช้เป็นอยู่แต่ว่า
สิโอนเฮ็ดบ่เป็น
สิโอนนี่เฮ็ดบ่เป็น
ครับผม
อืมสิไคอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เนาะ
เมื่อยแล้ว call center อธิบายนี่บอกเมื่อย
เออ คอล
ว่าแล้ว
แม่ว่า
เซ็นเตอร์ก็สิเมื่อยเติบอยู่ล่ะคือสิบ่เออ
ลาอันกดอันบอกน้องไอ้น้องนิ่งอะไรให้ไหนงานนี่ล่ะอยากแม่อยากเบิ่งอัน
เออ อืม
อีพ่อก็เลยว่าสิเนาะหลานก็เลยกดให้แม่บ่รู้จักว่าเจ้าอย่าไปกดอันนั้นอันนี้เด้อย่าเขาก็บ่บอกกันนะเขาก็เฮ็ดให้โลด
เออ
อืม
อืม
แม่ก็ยังอยากเบิ่งอยู่แล้วแม่ก็กดแม่มตัว
เคย เคยมีเบอร์แปลกๆโทรไปหาบ่ซั้นหรือว่าบ่รับจักเทื่อ
เบอร์บ่แปลกก็บ่รับเด้อ
โอ้ยคันเบิบแปลกๆแม่งบ่บายบ่
อืม
เว้ากับมันดีจักเที่ยดอกเขา
แม่นล่ะ
อืม
โทรไปโพดดอกหมู่
อืม
call center นั่นน่ะ
เออ
อืมรู้จักคอลเซ็นเตอร์อยู่ตั่ว
มันว่าให้แม่
ถ้า
อืม
เสียเงินเท่านั้นเท่านี้ไปเอาอันนั้นอันนี้
ถ้าลูกโทรหาเป็นทิศนี่บ่รับอยู่ call center นี่จบข่าวเลย
นั่นนั่นเคยโทรไปอยู่แม่นบ่
สิได้เออ
เออ
สิได้เงินเท่านั้นเท่านี้ต้องกดตัวนั้นตัวนี้โอ้ยกูบ่เสียสูดอกกูบ่มีเงินได้สูแม่ก็วางสิแล้วมันก็วางตัว
เออ เออ อืม
สูสิมาวางได้กูก็บ่เสียดอก
อืม
แม่ก็วางสิแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องเว้า
บ่แม่นลูกกูแม่ก็ว่า
แม่นกินข้าวแลง
กำลังเว้ากับแม่นะครับ <laughs> โทรไป โทรไป สิไปโทรไปขอพรแม่มื้อนี้ไปทำการแสดงอยู่บางพลีเนาะพี่น้องจ๋า เอาอั่นให้พรแหน่นี่กำลังสิไปทำการแสดง
บ่ทันได้ซื้ออยู่อย่าว่าเด้อ
อืมกำลังสิทำ
เออไปกับพากันให้ไปให้ลุงเลี้ยงขึ้นเด้อลูกหลาให้ดังขึ้นไปทั่วโลกโลด
อืม สาธุ
เออให้
สาธุ สาธุ
ร่ำมวนมวนให้
อืม
ได้เงินหลายๆให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
อืม ให้รวยให้รวยคือบอสโจติ <laughs>
เออให้รวยคือบอสโจนั่นล่ะลูกชายโจนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะให้รวยยิ่งๆขึ้นไปไอ้โจก็ได้ให้ได้อ้ายได้เพิ่งพาอาศัย
อืม
ให้พากันร่ำกันรวยลูกหลานก็ขอให้เจริญให้มีคนฮักคนแพง
เออเพิ่นรวยแล้วเพิ่น บ่ถิ้ม เพิ่นบ่ถิ้มอ้ายถิ้มชายดอกโจน่ะมีหยังเพิ่นก็ถามตลอดล่ะ
ได้ ล่ะเขาเป็น
อืม
คนดีเขาก็ดีอยู่ซั่นล่ะไอ้โจเราเป็นคนดี
อืม พากันได้กินข้าวแลงกับหยัง
แห้งเหลียงเหลี่ยมขึ้นไปล่ะลูกหล่ะโอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังจังแนวดอกลูก นึ่งปลาไว้แต่มื้อเช้านี่ล่ะ
ปาก
อืม
ใหม่
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อสู้ๆเด้อลูกเด้อ
ครับครับอีแม่ก็คือกันเด้ออยู่สุข
เอาสาธุ
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
เออนี่น้องเขาก็มาส่งมาหยังก็ให้เขาก็อำนวยความสะดวกให้ก็ให้เขาร่ำๆรวยๆคือกัน
อืม
พาไปพามา อย่าเจ็บอย่าจน
มันจะมันสิบโมงยังเหมือนแรงไงลาลาออกอะไรประมาณนี้
วงก็เดินทางปลอดภัยไปแสดงไสก็ขอให้มีแต่
อืม
เดินทางปลอดภัยให้มีแต่คนฮักคนหอม ให้มีคน ไปเบิ่งหลายๆ
มื้อนี้ก็มากับหมู่ขอบคุณนะครับบ่าวติ๊กติ๊กเสดิร์ดลำเพลิน
ล่ะผู้ใดก็ได้
Show Official ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องทางช่องบ่าวติ๊กนะครับ
ติ๊กเสด็จครับ
อืม อันนี้ก็
ให้พากันเจริญเจริญ
สาธ
ให้พากันได้เรียนอยู่โดนๆให้ได้มีเงิน
ุ
หม้องนี้ถ่ายรูปแม่นบ่
มีทองผู้ละร้อยล้านสิบล้านร้อยล้าน ให้ได้อึดได้อยากสุขภาพแข็งแรงสุขคน
อืม อืม
ไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเดินทางก็ได้อย่ามี
ไปแล้วไปแปดนาทีแล้ว
อ่านั่นล่ะ
อุปสรรค
คันพ้อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็บอก ส่ำนี้ล่ะบ่ต้องมาเว้านำข้อยข้อยบ่มีเงินข้อยอยู่ในป่าในดงมาหา
บอก
ขัวบักหอยเก็บเห็ดอยู่
โอ้ยแม่ก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะอัน
บอกเขาโทรมาหาหมวดติ๊กเลยใครมีความไม่เจอบอกหมวดติ๊กจัดการหน่อยโทรหาหมวด
อืม
ผู้ผู้เฒ่านี่ล่ะแม่
ติ๊กเนี่ยได้คอนเทนต์น
เออ
ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
กูเป็นผู้เฒ่าสูสิมาโทรเอาหยังนำกูแม่ก็ว่าโลดว่านั่น
กูเนาะ
<laughs> เออ
กูเป็นผู้เฒ่า
งั้นกูก็บ่มีให้สูดอกเออก็ว่าสิมันน่ะวางไว้โลดมื้อ
แม่นเรื่องจากการกันบ่ รับกวนได้ล่ะ
เออ
รับมากหยอก
<chuckles>
มึงโทรมาบ่เซาเที่ยดิโทรมาหาแม่
พอแล้ว พอแล้วไปแจ้งตลอด
ติ๊กกด
โอ้
เบอร์
ไอ้
เซ็นเตอร์
แปลกแปลก
ถ่ายรูปให้
บ่ได้
เบอร์อัน
แหน่กดถ่ายรูป
ติดต่อไปหา
เออให้
หม้องถ่ายรูป
บักพอแล้ว
คุณคุณได้รับรางวัลจั่งซั้นจั่ง
ทำเบอร์ต่อแม่
เออ
ซี้ให้คุณกดเบอร์นี้เบอร์นี้
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ถ้าเขาวางซั้นแล้วแม่ว่าโอ๊ยกูบ่กดดอก
ฮัลโหลแม่
เออ
แม่
บ่แม่นเบอร์ลูกกูแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
คุณได้รับรางวัลคุณได้เงินเท่านั้นเท่านี้เขาสิมาเขาสิมาอ่อมเจ้าเขาสิมานั่นเจ้า
โอ้ยนั่นล่ะแม่
นั่นล่ะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเด้อ
บ่ย้านมันดอกลูกแม่ลูกกูจักคักโพด
อืม
แนวหมู่นี้แม่บ่ให้มันมาตั๋วได้ดอก
แสดงว่าเขาโทรมาดูแล้วเขาเคยถูกโทรมาดูแล้วลักษณะแบบเนี้ย
โอ้ ยกะกะลูกก็เคยบอกแม่อยู่แล้วเนาะแม่ก็รู้จักตัว
อา อืม นั่นล่ะ
พี่หายไปที่
แม่โทรมาดูคือหยังนี่
นี่ล่ะพี่น้องจ๋าเตรียมภัยไว้นำเด้อนะครับผู้เฒ่าผู้โทอยู่บ้านอยู่ช่องผู้เดียวบ่มีลูกมีหลานอยู่นำก็ให้ระวังนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อืม
เป็นต้นเทพราช
เอาคันจั่งซั้นก็ส่ำนี้ก่อนเด้อแม่เด้อ อยู่ดีมีแรงเดี๋ยวจั่งว่างๆสิโทรหาใหม่ดอกนั่นล่ะโทรมาบอกว่าโอนเงินไปให้เด้อ
เออ ล่ะไป
นะ
ให้ได้ใช้ได้อยู่ได้กินกันนั่นล่ะบ่หลายก็ส่ำนั้นล่ะ
ไปหนา
เออก็ดีแล้วล่ะลูกคันบ่ทันมีก็อย่าสะฟ้าว
เออ อืม
อันนั้นลูกหลาเก็บไว้พอได้เดินทางไปไสมาไสบ่มีเงินก็สิบ่ได้กินได้อยากติลูก
อืมไอ้เขาเจ้ามีข้าวเลี้ยงอยู่ดอกทางวงเพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังเลี้ยงอยู่บ่ยากบ่บ่อึดดอกแนวอยู่แนวกินนั่นน่ะ
อืม
มันว่ารถสวยแสดงว่ามีเก็บ
อืมสาธุให้ร่ำให้รวยลูกหลา
เอาสาธุสาธุแค่นี้ล่ะแม่เด้ออยู่ดีมีแรงเดี๋ยวกลับไปจั่งสิได้ไปยามดอกสวัสดีครับ
เออ
อา
สิกลับอีกจักมื้อล่ะลูกล่ะ
งานอีกสองสามมื้อนี่ล่ะวันที่สิบหกก็ได้กลับฮอดสำนักงานดอก
น้องมันอยู่จั่งใดล่ะมันมีกินมีอยากบ่อีนาง
เขาก็พอมีอยู่ดอกบ่นั่นดอก เขาก็บ่ปล่อยให้เจ้าของอดดอกแหม อืม โอเคแม่หวัดดีส่ำนี้ล่ะ
อืมอืมสาธุให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้
อ้าวครับบ๊ายบาย นั่นล่ะบอกตานำแหน่โอนตังเข้าไปให้แล้วไปกดเอาไปใช้กันนั่นล่ะ
อให้รับ อืม
ปิดคลิปไหม
พบพ้อกันครับพี่น้องใหม่ ทางทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official เด้อพบพ้อกันคลิปใหม่โอกาสหน้ากันแล้วกันเนาะมีหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปทำการแสดงที่หลังเคหะบางพลีนะครับ ตลาดรวยทรัพย์เด้อพี่น้องมาม่วนนำกันมื้อแลงครับ สวัสดีครับ